ครับ พบกับต้นชะนีนะครับ อ่าหลายสายพันธุ์นะครับที่สวนปลูกนะครับ ไม่ว่าแต่หมอนทองอ่านกกระจิบ อ่าไม่ว่าแต่มูซันคิง หมอนทองเนี่ย อ่าโตเร็วนะครับอ่าแต่ต้นที่สวนที่สวนที่แข็งแรงที่สุด มีชะนีนะครับ แข็งแรงมากนะครับต้นเนี้ย อ่าต้นนี้เนาะนางได้ได้ชิมลูกแล้วหนึ่งลูกนะครับต้นเนี้ย อ่าโดยที่เราไม่ได้ทำนะครับ ติดเองครับ เราก็เลยเหลือไว้หนึ่งลูก ตอนแรกมันติดสองลูก เราตัดออกลูกหนึ่งกลัวไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะต้นน้องอายุน้อยอยู่ยังเล็กอยู่นะครับ ต้นแค่สี่ปีเองนะครับ เราก็เลยตัดออกลูกหนึ่งมันเป็นต้นอ่าลูกมันออกมาสองสองลูกพวงเดียวกันนะครับ เราก็เลยเลือกไว้ลูกหนึ่งนะครับอ่าถามว่ารสชาติดีไหมครับ ก็ดีมากนะครับ ไม่มีรสขมติดเลยนะครับงงเลยนะครับอ่าอร่อยนะครับ ไม่มีติดขมแม้แต่นิดเดียวนะครับ ยังงงอยู่เอ๊ะชะนีทำไมไม่มีติดขมนะครับ อ่าทำไมว่าชะนีอ่าเหมาะสำหรับที่สวนนะครับหนึ่งชะนีไม่ป่วยเลยนะครับ ป่วยก็ป่วยน้อยไม่ทิ้งใบหมดนะครับ ใบเขายังเต็มอยู่เห็นไหมครับ ทั้งสวนนี่จะทิ้งใบหมด แต่ชะนียังใบยังดีนะครับ มีอยู่สองต้นต้นหนึ่งยังไม่โตนะครับ อาจจะแค่แกลนนะครับ แต่ต้นนี้โตมากนะครับ อ่าที่สวนมองนะครับ เหมาะกับชะนีนะครับ และก็แข็งแรง อ่าทนแรงได้ดีด้วยนะครับ ก็เลยเอ๊ะ แล้วรสชาติดีด้วยนะครับ มีลูกเดียวเราชิมดูแล้วไม่มีติดขมนะครับ เราก็เลยว่า อ่าตอนแรกว่าอยากเปลี่ยนยอดเป็นพันธุ์อื่นนะครับ ตอนนี้ไม่ละครับ มีแต่จะขยายชะนีแทนหมอนทองแล้วนะหมอนทองไม่ทนแรงนะครับ อ่าสำหรับที่สวนนะครับ อ่าเหมาะสำหรับ ชะนีมากนะครับ ไม่ทิ้งใบนะครับ อ่า ถือว่าดีมากนะครับชะนีนะครับ แล้วรสชาติก็ดีนะครับ ไม่แพ้นะครับ ไม่ไม่แพ้เอ่อพันธุ์อื่นเลย มันก็แปลกครับ มันขึ้นอยู่กับพื้นที่หรือยังไงไม่รู้นะครับ อ่า แล้วก็ ก็รสชาติดีครับ ชิมดูแล้วรสชาติดีมากนะครับ อ่า เนี่ยขนาดเขาไม่ทิ้งใบนะครับ แต่ใบเขาเล็กๆนะครับ แต่ใบเขาจะหนามากนะครับ ถ้าสมบูรณ์ แต่นี่ก็ ถือว่าค่อนข้างใบเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ก็แตกยอดดีดีดีนะครับ แตกยอดมาตลอดเวลานะครับ เวลาใบแก่ อ่า ก็มองแล้วก็ว่าจะคิดว่า ถ้าเป็นไปได้จะปลูกชะนีนะครับ เพราะว่า เราต้องปลูกพืชที่พันธุ์ที่มันเหมาะสมกับที่ของเรานะครับ สวนเรารับ อ่า ถึงจะ ดีนะครับ ถ้าเราไปปลูกสิเอ่อพันธุ์ที่ไม่เหมาะสมกับสวนเราก็จะลำบากนะครับ เนี่ยทนมากนะครับ มีสองต้นใบเต็มหมดเลยนะครับ ทั้งสองต้นนะครับ แต่ พันธุ์หมอนทองทิ้งใบหมดนะครับ